สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ สวัสดียามดึกๆครับ
ยืนไปอยู่กับเจ้าบ้าทองเด้อ
ตอนนี้เรากำลังจะฉายหนังครับเนี่ยครับพี่น้องครับ ฉายเดอะดับเบิลฟิล์มครับ ฉายเดอะดับเบิลฟิล์มครับวันนี้ หย่อนยุคครับพี่น้องครับ
เออหำาน้อย channel
บ่ดังบาดนี่บ่ดังจักเถื่อ
คืออะไรนี่ โอ้แผ่นซ้ายครับพี่น้อง
แมนบ่ดังบาดนี่บ่ดังจักเถื่อในชีวิตการทำหนังมาเนี่ย ชมสองระบบ จะภาพจ้างคุมเลย
ผ่าคือ
เออแม่นครับสุดยอดเลย
ไปเบิ่งเต้าซ้ายครับ
เอ้บ่ดังบาดนี่บ่ดังจักเถื่อสายสองระบบแล้วก็บุญมาภาพยนตร์จ้าง
วันนี้ แข่งครับมาติดตามกันประมาณสองร้อยคนครับ
ครับตอนนี้สามล้านกว่าคนครับ
ตอนนี้ง่วงนอนแล้วครับ
กำลังสิรับครับตอนนี้
มาแม่มาซอยหน่อยแม่
เออใช่ไหมนี่
บ่อย่าคิดว่าเป็นของหน่วยสมสางคนเดียวเด้อนี่สิรับจ้างสายทัวร์บริการไป ปรับฟิล์มไปไปมือเด้นี่
พูดคู่บันนอกเอาเฮ้ย
เอาก็ไปไหนตัวครับเดี๋ยวผมเป็นยังไงชมนี่
อย่าลืมว่ามิสเตอร์บี้นี่หน่วยสอง
ยังเป็นเพื่อนกอง
กองกองกองไหทองคำ
อ่า
เฮ้ยเบิ่งเดี๋ยวรับกองครับ
แกะแกะกองครับพี่น้องครับคุณกอแซวนี่ เอาเอาเอาตามไปครับ ตอนนี้กำลังขนของลงจากรถนะครับนี่ครับเนี่ย
เอาตัวนี้ไปใส่รถหกล้อของเรานี่
นี่ครับหนังครับโอ้ ประกอบครับประกอบเพิ่มเพิ่มเพิ่มประกอบครับ
แกนะครับ
โอ้ประกอบแผ่นซ้ายแล้วครับพี่น้องครับ
บ่บ่บ่พอดีแล้วเฮ้ยจ้าแต่จำเก่าที่เฮาสายกันมานั่นล่ะ
แล้ว
ม้วนระบม้วน
กล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
ม้วนพี่ระบ
บ่ซั่นจะก้อบ่พูดหนังมันบ่ได้สาย มันได้ละแล่นออกเบิดแล้วก็คือ
แม่นสายแต่แต่ตอนจบลงมาหาตอนเริ่มต้นไหน
แจ็คเป็นแจ็คแจ็คแบบไหน
โอ้นี่คือลีนครับลีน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 
เอาตะกัวเอาหัวแรงมานั่นล่ะเพราะว่าของไอ้ห้าโกหายจากผู้ใดจิกไปยันพี่เขยเจ้าของจิกไปอยู่ที่ละมามื้อนั้น นี่พี่ได้ลงไปใส่บ่ห้าโกไอ้ ไปหัวแรงมาไหนว่าท่านได้เฮ็ดแจกเศร้ามันไหม
หมดลีนครับ
ได้ใจบ่เทื่อ
ลีนลีนลีน
แจกเศร้ามันไหม
กองลีนครับ
บ่แรงนะเสียกระเป๋าเครื่องมือ
โอ้นั่งมาแล้วนั่งมาแล้ว
กระเป๋าเครื่องมือ
เออ
ยกแรกหนังแหมมันบ่แม่นเจ้าของหนังได้สามคน
กระเป๋าเครื่องมือ คือถ่ายรถบ่เฮ้ยบ่แม่นแค่แค่
เดี๋ยวนั้นครับนี่ ครูปนอกครับครูปนอกครูปนอก อย่างยุคครับพี่น้อง ตอนนี้ชมระบบฟิล์มครับ ตอนนี้เวลาสี่สิบกว่าแล้วครับ
เดี๋ยวป่าไปถึงยกเลิกเนี่ย
คือจะเรื่องกันว่า
เอาไปยังมาให้จังหวัดรุ่นรุ่นใหม่บ่
ถามเรื่อง นั่งรอมาตั้งแต่
ว่าแหลกแหลกเข้าแหลก
บ่ายสองครับเพื่อเต้า
ถ้า ผมถามแต่บ่ายสองครับนี่ตอนนี้จะ
สี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่มครึ่งเลยครับหาทุ่มผมเลยสายครับพี่น้อง
หนังมาสาครับ
มันสายหนังก็ไม่รู้เลยงานซ่า
ไปไปจ้างหนังมาแต่ใส่จังหนังมายามนี่
บ่เห็นบ่
เอาดินี่เขายูทูบอยู่นี่ เอาแต่สมสางมาท่าน บอกไปเลยว่า ผู้ใดตามหาสมสางเขาอยู่นี่แหละครับมือนี่เอามาตามเราก็ต้องบอกจังซี่จังมันแม่น
อยากเห็นครับผามาอยู่นี่ครับ
มีแต่คนกินหอด
สำนักงานบุญมาเช่า
มีแต่คนกินหอด มีแต่คนกินหอด ต้นมีหยังจนเขาถามหาเครื่องผ่าอีสานเรากินเบิ่ง
บอกพอดีนะ
นี่ครับ
เขาอ่ะมีเรื่องรถบ่
มันบ่ทันได้ใส่หัวเพราะว่าพ่นสีแล้วก็ขึ้นรถมาเลยเป็นเจ้าของกันมาแล้วมั้ง
นี่นี่นี่
ออกเวลาออก
เฮ้ยอยากใหญ่เต็มห้องครับ
ลีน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  วันนี้สายระบบฟิล์มครับ ชมระบบฟิล์มวันนี้
ไม่ผลสีไป
ของใหม่อยู่ได้เนาะ
เออบรรยากาศทุ่งนาครับตัวร่มหนาว เอาตัวนี้คืออย่างนี้ ตัวนี้คืออะไรครับนี่
สวิตชิ่งครับ
อ๋อ switching switching นี่ครับ switching ผมกับดูเพื่อนครับมันคือ switching อันนี้ โอ้ หัวซ้ายมาแล้วหัวซ้ายมาแล้ว
คือประตูไปตูดเลยเพิ่นเลยแต่คอยดึงเขามาขึ้นตูด้วยว่าได้หัว ดูข้างหลังเออให้ไปดู
สุดยอดครับ ชมจัดจ้าครับวันนี้ชัดเจนครับ นี่อ่ะ วันนี้ย้อนยุคย้อนยุค โอ้โห นี่ไงนี่ไงครับพี่น้องครับ นี่ฟิล์มหนัง นี่อะ ฮะ นี่คือสิ่งที่ใฝ่ฝันครับ ฟิล์มหนังตะกี้ไปเก็บ ม้วนลีนม้วนลีน เก็บไว้เก็บไว้ มาดูว่าเพิ่นก่อหรือยังครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้ทดสอบระบบทีมครับ ครับกับจอแปดเมตรเนี่ย ตั้งจอไว้แต่บ่ายสามครับ
มันมันต้องขุดลักสองลักบางนี้ได้นี่แล้วก็เอาผาใบง่วมนะ
อ๋อให้เป็นราคาเลย
เออคือราคาขุดไอ้
เขาสิบ่เห็นเกลือ
บอกว่าเวลาลงไปแห้งนี่เฮ้ยสายพี่มันอยากหัวแล้วมันเตี้ยกินลากเอา
วันนี้คู่บันนอกครับ
เอาแล้วรถไปจอดตั้งเจ้าหน่อย
มาเบิ่งเต่าซ้ายครับพี่น้อง
หมอกลูกพี่ ไอ้บ้านน่ะ ต้องที่สอดแจ้ง
แนมเบิ่ง
สองคนเลย
โอ้
แนมเบิ่งในรูปก็ยังเป็นเต้าหน่อย
ปลาเต่าบางนี้เลยครับ
อันนี้มันเป็นเต้าหน่อย
โอ้ย
โอ้
ทำนะทำนะทำนะตาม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 
เต้าย่างเต้าย่าง
ตอนนี้หมูกำลังมัก
เต่าครับ ปลาเต่าเต่าเต่าพี่น้องเอ้ย อียะ จังวอบัดนี้ อียะ
จังเลยงานนี้
จังวอก่อนนี่เอ๊ะมันนี่
แหม
เอ้ย อีอาด
ยังบ่ล่ะเฮ้ยรอด
ขาดผ้าเขา
สามกิโลสี่กิโลบ่รอดมานี่
แห้งมันนี่
ข้างมันก็เดียนเออเป็นบ่เต็มเต็ม
เออ
สีมา ใช่นี่น้องคน
โอ้เกือบหัวกูแตก ปาดบิดนิดเดียวแม่นี่เรีย
น้อยเดียวนึง
โอ้
ขาดโทรศัพท์กันซื้อดอก
ยมาเด้อคนเลย โอ้ยสาธุบ่อย่าคนเลย
มันดีบ่บ่มีระบบล็อก
โอ้ย เต็ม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 มาถึงครับ
นี่ครับ ผมแม่นเป็นเต้าหน่วยเก่าบ่นี่
เจ็ดสีแล้วมันมาได้วังช่วงที่บ่ายๆนี่
อ๋อมาทีละ
โอ้
ครับ
ตอนนี้กำลัง
เจ้าของแห่งยานสื่อถือของเจ้าของไหม
<laughs> ตอนนี้กำลัง
เอาชิบหายเครื่องเก่ากูตัวนี้ดีกว่าเนาะ
ไอ้ หมูมาเอาไปจำนำไว้แล้วว่าเดี๋ยวใส่หัวเขาก่อนนะใส่หัวเขาจะค่อยอยู่มั้ง
ตอนนี้กำลังใส่ประกอบแผ่นครับ
แล้วไปขับมันแล้วมันอยู่หรอก
ดี
เดี๋ยวต้องหาหนอดหนอดด้านล่างเล็กเข้ามาใส่ เกินบ่ต้องต้องไปผีอีกมันจังใส่เติ้น บ่ซื้อหัว เออไปผุนก่อนได้ไปผุนไปผุนนอน เออเดี๋ยวค่อยเรียนมาเอาก่อน เดี๋ยวจะค่อยใส่หัวก่อน
นี่ครับหัวซ้ายครับ อียะ
อ่าน
ไปหลอกกันด้วย
ห้องไม่เลยเฮานี่โอ้ยคนละระดับเลยเดือนต้นนี้ลง
สมัยโบราณแล้ว
เออมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไหน
ครูบ้านนา
ฮะ เจอละคนที่ไปแจ้ใส่ละ
ให้เราไปเที่ยวใช่
มีเงินลงที่ตำอีกสิ
นี่เปิดว่างมเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยงูครับผม
คันบ่ได้ ไอ้หยังก็ มื้อนี้คันบ่ได้แสนวิวนี่ อย่าเศร้าทายได้มื้อนี้
ดีครับสามดี
หลาย
โอ้เต็มเลยครับ
โจ้อยากได้แสนวิวบ่
แบบนี้
อยากได้บ่คันสิพาไปสายฟิล์มอยู่วัดสนวนในบุรีรัมย์
บายน้ำเนี่ยเด้อผู้มี
ได้เลย
ให้ลูกๆค้ำๆน้ำเนี่ยเด้อ
สมัยตะกี้ก็ไปยื่นเฝ้า ตัดเอาตัดตัดทิมเลย
เวลา เวลาเบิ่งฟิล์มเฮ็ดคือคนเบิ่งเป็นไหมเขาให้เอาออกมาจังซี่
เออ
แล้วก็
นั่น
เอาจะได้ก็เต้นเขาให้เอามือ
เรียกกัน
เอาเอาลิ้นเลียกัน
อันนี้เนี่ย
ใช่ล่ะต้นทางมัน
เป็ดเป็ด
นี่เขาให้เอาออกจังซี่
ให้ให้หนอต้นเนี่ย
แล้วก็ทำส่งซองเบิ่งจังซี่
อะไรเนาะ
จังมันซองเบิ่งอีหยังดอกเขา
เขาเบิ่งเพื่อยังครับ
โมโห เขาให้เฮ็ดจังซี่เขาว่า
มันมันเป็นหลักการ
ต้องกำหัวบ่เดิน
กำหัวบ่
คือบ่นี่
มึงนั่งอยู่
ก็ยัง
เห็นว่าเป็นซองแล้วครับ
บ่ทันก่อเด้นะ
กลัวเนี่ยนั่งนั่งนั่งกลัวครับพี่น้อง
นั่งมันก่อน
โอ้ยต้องให้มืออาชีพเขาเบิ่งได้จังมันสิฮู้
นัทวันตะกี้ผู้โดยสาร
เบ้ย
ก็มือซ้ายเขานั่นแหละ
นี่ตัวนี้
ก็บอกเขาไปสิล่ะ
ทำไมเป็นผม
เออ
เนี่ย
มันคือบ่มี ตำหนิม่วนใดม่วนใด
แจ้งแล้วแจ้งแล้วเอาละ
ยิบมาบ่ได้เอาไว้วันนั้นเด้อ
พี่หามหนังเลย
ซับกันเด้อ
มันบ่มีตำหนิ
บอกมันสิหูเองดอกดึงออกมาสักประมาณสามสี่ว่ามันสิเห็นเลย
เราเห็นบางอันเขาจุดไว้
ครับคือเขาสีมีหมากกัน
อยู่อยู่ตำแหน่งเรื่องอย่างนี้คู่บ้านนอก
นะ
ตัวอย่างมีจังหมด
ตัวอย่างมีอยู่ประมาณ สี่หาหมวนมั้ง
มีคนตัวอย่างบ่
อยู่พูดสีน้ำตาลอยู่ถ้ามีคนบอกว่า
เออมาขักเด้
หรือบ่มีคนเอาตัวอย่างลงมาบัดนี้
หลุไปหลุไปไปโผล่นี่ แต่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 
แต่ในตำนานเลย
ของแท้ครับ
สามมันก็
ของแท้ต้องแบบนี้ครับ ลูกไปโผล่ พอแกลูกไปโผล่ลอยมาแต่
ของแท้เลยเนาะ
เอาตัวอย่างมาเบิ่งจังหมดให้เขาเบิ่งจังหมด
ของแท้ต้องลูกไปโผล่ครับ
คู่บ้านนอกตัวนั้น
ถึงมาแน่ลูกพี่
เอาหมดเต็มเลย
ครับโจนเต้าเหงื่อแตก
โอ้ยมันสมัยใดดอก
โอ้ยหนาวตอนหนาวได้ถอดเสื้อครับ
สี ที่แหลมเนี่ยอ่า
คนสีพึ่งแล้วแม่งมัน
แม่นบ่ล่ะ
ลอยไปหาถูกมาหาเฮา
ก็ละบ่นี่
เต้าเนี่ยเต้าจากไม้เฮา สามดอกก็ได้
ต้มยำกุ้งมัน
นี่เด้ในกระเป๋าเครื่องมือมีถูกเทียน
นี่มีอยู่นี่
แม่ในกระเป๋าเครื่องมือก็มี
เขาสายไม่อีกปุ่มนึงได้พี่กันสายไม่อีกปุ่มนึงได้
ช่องเห็นมันนี่
ตัวนี้มันอีกอันนึงตัวนี้คนละอัน
ร้องให้ผมเลย
ส่งเดียว
ซื้อเรื่อง
เทียน
เห็นบ่ หรือเป็นโลโก้บริษัท
นี่คือร่างหนังแท้ครับท้ายแล้วครับนี่ครับนี่ร่างหนังแท้นะร่างพลาสติกครับ
บ่
นี่ลัง
ตัวนี้หนังเทียม ตัวนี้หนังเทียมตัวนั้นหนังแท้
ของไฟกระดังอยู่หันละ
แม่นบ่
ไอ้ละมัน
ต้มยำกุ้ง
ไม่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 ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง
มันมันมันบ่เป็นบ่ทันได้ก่อเมิดบ่ลูกพี่ มันปกติมันต้อง มันกลับหัวบ่แม่นบ่เต้น
แม่นมันต้องดึงลงมันจะเป็นครับ
เออดึงมามันต้องกลับหัว
เวลาบางฟิล์ม หันมาหาเจ้าของกันสิ
เออ
ที่ไปที่ผมที่ครับพี่น้อง
เออมันต้องกลับหัวแน่นอน
ถ้าหัวตั้งกันสิแสดงว่าหนังบ่ได้ก้อ
เออ
ถ้าหัวลงหนังก้อแล้ว
บ่ทันได้ก่อ
มันไหนก้อ
ก็ว่าอยู่มันต้องกลับหัว
อันนี้
เอาปากกามาเสียบ
นี่ มันต้องให้
ที่ที่ดูฟิล์ม
ให้มือสายต้องให้มือสาย
คำวอร์ดอยู่ในวงการ
มากกว่ายี่สิบ
สิบปี
มากกว่ายี่สิบ
แต่ว่าอายุบ่ทันฮอด ก็แสดงว่าหนีเรียนไปแต่น้อย จบปไหนบอกเขาไปที่หลังจบปไหน
คิดเพิ่มข้อหาที่หามือมันอยู่กับหนังหนังวันนี้ท้อง
หลักไปเลย
เดี๋ยวเอ๊ะมันนี่ เอ๊ะมันนี่
เอาเพิ่มเพิ่มแสง
เอ๊ะมันนี่
โอเคไอ้ลี
เอาเลย
ร้อยแรงเทียนร้อยแรงเทียน
เอาเทียบภาษาภาษาว่ะเทียบภาษา
เตรียมภาษาก่อน
ตัวนี้กล่องอะไรนี่
ได้หนังหนังหนังภาษา
ของหนังหนัง
อันนี้บ่เครื่องจุด
อันนี้
สติ๊กบ่
สเต็ปหัวเครื่อง
เลี้ยงไฟตัวนี้
เออสเต็ปหัว
ไฟเลี้ยงเศร้าตัวนี้
ไฟลอยสิบเด้
จุดหลอดตัวนี้
หัวเครื่องไฟลอยสิบ
บ่เทียนนั่นจุด
หม้อแป้งไฟเข้านี่แหละ
แต่ไปใจบุกดิเจเนี่ย
เจนอนก่อน
ตั้งหัวเครื่องก้อฟิล์มก่อนผู้บา
ตอนนี้ฟิล์มท่านเด็กกว่าครับ เที่ยงคืนที่ซ้ายครับพี่น้อง
แห้งอะไรแบบ
ใจเย็นๆนะครับติดตามติดตาม
เอาเราได้รับประแจ้มาแล้วคือมาว่าง
ผมเป็นหยังดอกแสงแถวนี้บ่เท่าไรดอกถ้าเบิ่งนี่แสงมันขึ้นต้นนี่ไหม
ดูดูดูเล่นปะ
แสงเงี้ยงกระเทยในตำนาน
ฮะ
แสงบ่ขึ้น
ยังบอก
มันเป็นหลอดเนี่ยมันร่วมไปข้าง
มันบ่แม่นเตาถ่านเป็นเตาซีนอน
กระจกร่วม
ถ้าเป็นเตาถ่านเนาะมันมีควันขึ้นนะ
กระจกร่วมแสงมันก็ร่วมไปข้างนอก
เสียไหวเวลาเขาออกงานมีตติ้งออกเตาถ่านนะ
บ่แม่นเวลาตัวที่สายตัวก็เอาไฟบีมมาตั้งไกลๆ
แมน
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ใส่ไฟบีมล่ะ
มัน
ไอ้
มันก็สิแห้งเกินไปมั้ง
สี่
สิบสี่ของเขาบ่มี
บ่แต่ว่า
บ่มีเขา
ลองมาแล้วบ่นี่ ลองมายัง
ลองจุดแล้วลองจุดเดินลองเดินเครื่องแล้ว
ที่ดำๆเออนั่นนั่นมือนั่นแหละ
เออจังสีได้ไหม
คนเดียวนี่
ตามมีแนวหนีบ่
เนี่ยนี่บ่คิมนี่
เอาคลิปล็อกไว้นี่บ่
คิมหลอกนี่ใส่บ่ได้
คีบเห่าไหมคีบเห่าไหม คีบเห่าใส่คีบเห่า
สองร้อยยี่สิบเลยอยู่นี่บ่แม่น
หัวหัวนี่ห้าพันไปสิยกขึ้นรถ
ตอนนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ
แจกกัน แจกเศร้ากันตอนนี้ ต้องสามเฟส
นี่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 สายเศร้า
ใส่เลย บ่แม่นบ่แม่นต้นสายพัดลม
เจ้านี่มีปัก
อุ้ย บ่แม่นแหละเขาก็เบิ่งส่วนพุ่นเนาะ
ไอ้ หัวแรงตัวได้ทำหน่อย
ในกระเป๋า
หาหัวแรงจนที่เป็นบ่ามือมือระวังบายนี่
ติดตู้เลยจะได้ว่าทำหน่อย
พอเห็นแล้วเมียมันถิ่น เอ้า
ไปเมื่อ
ไปบ่
เมื่อเมื่อแล้วเมื่อเมื่อไป
ว้ามันก็ต้องเบิ่งลำแสงออกกันเลยเว้ย
ต่อสายครับ
มา หัวแรงตัวอยู่แสง
ดูว่า
ซองนี้ครับพี่น้องหัวแรงหาหัวแรงไม่เห็น
ตัดออก มีแสงขึ้นมานำ
บ่ได้บ่ได้มัน
แป้ว
ตอนนี้ตัวที่สาม
ตัวนี้มัน
บ่
ตัวนี้มัน
มันจะเบอร์สิบหนึ่ง
แสงมันมันเปล่งออกซื่อๆเราเล่นร่วมแสงมันสิร่วมได้
แก้นั่นไหม แก้มาอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอยู่ใน
ต้องไม่มันร่วมข้างหลัง
หัวแรง
เข้มหลอกมีพวกอะไรตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งเรา
อืมตัดรัว
ตัวหนึ่งขัน
แต่ยังมันติดหนอด
เหลือลงมา
เรามาหยุดยังมา
เดี๋ยวมันเข้มหลอกมีตัวหนึ่งข้างใน
นี่เป็นเล็กเล็กแห่
เพราะมันเป็นอันนี้เล็กรอ
มันผสมมันน่ะแหละ
ถ้าเป็นเหล็กมันยังมีสิทธิ์ใหม่มันบ่
การ
แดง อันนี้ต้องเป็นโค้งรอ
ตอนนี้กำลังปรับปรับอันนี้ครับ ปรับหัวใช้ให้มันตรงกับเตา
โค้งบ่รอโค้งกับโค้งบ่มีเมีย
โค้งกี่ไหล
โค้งบ่รอ
มาดูมาดูกันครับพี่น้อง
บ่ได้นอนนะบัว
อันนี้แหละครับ
ซอสอย่างบ่
สิสอดแจ้งขึ้นละวาแล้วสร้างสิสายกับประมาณตีสามตีสี่
เราเงี้ยเรางานเราเขาเห็นแล้ว
ไปซื้อเนื้อมาก่อยไป
ก่อยเด็กแถ่เลยตัวนี้
แต่รอจนแล้วตีสี่ตีห้าคนตีสิได้ซื้อ
เอา
นี่อ่ะ
ที่ยังภาพยนตร์บ้านโคกหังวะ
เอาดิอ่ะ
เฮ้ยมันหลอกว่าได
ภาพยนตร์บ้านโคกหังเนาะพี่น้องไปละ
ขั้นดากละ
เอาคงใส่มา
นั่งขาจะว่าเจ็บขั้นดาก
บ่ได
ที่ที่เบิ่งเรื่องหยังมืออื่นสิไปเอามาให้บ้านโคกหังเนี่ย
้
หรือสิเอากับหมื่นแสง หนังนี่